ลูกงามๆสิเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องครับลูกงามอีหลีนี่ผมไปเชียร์ผมก็ได้ค่าจ้างทุกคน แต่ว่าวันนี้วอกาวอได้เต็มปากเขาว่าหยังตี มันสมราคาคักราคาครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับผม
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับพ่อผู้ใหญ่
แมนครับผมสวัสดีครับ พี่หมูหันครับผม
เป็นไงหันเหรียญของปอปอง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 ไปเลยครับ
เรียนขอปอปองปองเดือนมหันปิดยอดหกสิบกว่าตัวครับผม
หกสิบกว่าตัว
แมนครับ
บัดที่นี่บอกไงว่าเมื่อนี้มีงวดมาฝากพี่น้อง
แมนครับผม
ราคาเริ่มต้นที่บาทครับ
ราคาเริ่มต้นแม่สาวหมื่นกว่าบาทครับผม
หมื่นกว่าบาท
แม่ลูกกับหมื่นกว่าบาทครับผม
แม่ลูกกับหมื่นกว่าบาท
แมนครับผม
ว่าไงว่ารอบนี้ฮะนะบ่ได้ขายงัวนี่เหยียบหมูหันเลยเนาะ <laughs>
มันจะเหยียบลงบ่ล่ะครับผม
เต้ไม่ยังอ้วนครับเต้
แมนครับ <laughs>
เอายังสี่พี่น้องครับบอกเลยว่ามื้อนี้นะมีว่าไงว่ามีงัวไทยชีวิตมา
ครับผม
บุญเขาหลายพร้อม
แมนครับผม
แล้วก็ติดทอง เขาก็เลยให้กำไรเขาเจ้ามาห้าร้อยบาท
ติดทองพอ แมนครับผม เพื่อ
ท่านได้จ่ายตังค์พร้อม
ครับผมเพื่อสิเอามาถ่ายคลิปเพื่อสิไถ่ชีวิตซอยกันครับผม
ครับพี่น้องอันนี้เขาบ่ได้มาไม่มีคอนเทนต์เนอะแต่ว่าว่าไงว่า
แมนครับผม
บ่ได้มีงัวขายต่อได้แล้วแต่ว่าบ่นี้ว่าว่าเขาอยากจะซอยชีวิตเขามา
แมนครับแมนครับ ครับผม
ปะเบิ่งตัวแรก
ตัวแรกแหกหมันน้องกีกี้ครับ
ตัว น้องกีกี้
แมนครับผม
ซื้อมาหารัก
น้องกีกี้
<laughs> น้องกีกี้
ลูกชายชื่อบักกาก้าครับ
เอาน้องกีกี้ก็บักกาก้าตายนะพี่น้องครับเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ
แม่ลูกลูกตัวผู้ครับผม
เอาพี่น้องครับตัวแรกแหกงานพวกน้องกีกี้กับน้องกาก้า
น้องกีกี้กับน้องกาก้าแม่สูงประมาณเมตรนี่แหละครับผม
แม่สูงประมาณเมตรนี่เนาะ
ครับผม
อันนี้ไอ้กำลังค้านเบิ่งอยู่เพราะว่าหาท่านอ่าท่านเห็นที่ว่าเห็นตัวงัวเนาะ
<laughs> ครับผม
น้องกีกี้กับน้องกาก้า
ครับผม
แม่ลูกลูกตัวผู้
ครับผม
เอาจังสี่แต่ว่าบ่หัวทองบ่ทอง
ครับผมบ่หูครับ ผมว่าอันงัวฝูงไหมครับ
งัวฝูงมาเนาะ
ครับครับ
เอาจังสี่ครับลูกกับตัวใหญ่แล้วเนาะ
ครับ
แม่กับตัวใหญ่แล้ว
ครับ
นะครับเอาจังสี่ราคาเลยครับกุ๊กกีกี้กาก้านี่
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับผม
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
ครับผม
หารสองก็ถือตัวละหมื่นเท่าไหร่
ถึกตัวละถึกตัวหนึ่งสิบเจ็ดเออถือเออถือตัวหนึ่งเจ็ดพันห้าถือตัวหนึ่งแปดพันครับผม
หนึ่ง เอาตัวละเจ็ดพันตัวหนึ่งแปดพัน
ครับผม
เอาปะได้ขาย
ไป
พี่น้องครับพอได้ทุนหน่อยเลี้ยงกันสี่คนว่าได้ลูกปีละโตเลย
แมนครับผมแต่ลูกมันก็สิเป็นตัวมื่นเหรอครับ
เออนะครับถึงตัวละเจ็ดพันแปดพันนี่เนาะ
ครับผม
อันนี้คือราคาห้องก็ซื้อ
ราคาห้องซื้อสามารถต่อรองได้ทุกตัวครับผม
พี่น้องครับผู้ใดทุนหน่อยน้องกีกีน้องกากาเอาไปกินหญ้าเหรียญยุ่น้ำบานพี่น้องครับสองตัวนี่หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทพี่น้องครับ
บาทนี้มาน้องสาวเหลี่ยบ้านนาครับบาทนี้
สาวเหล่บ้านนะ
แมนครับผม
ได้มาพบคนงามชื่อสาวเหล่นี่บ่ครับตัวนี้บ่
นี่แหละครับ เขากำลังแกไปขึ้นเขียงครับผม
แมนบ่
แมนครับผมบัดตานี้เขาให้หมอมาจกเบื้องเขาว่ามันทอง ผมก็เลยไปให้กำไรเขาก็เลยได้ซื้อมาครับผมนี่
โอ้ เอาตัวนี้อันนี้คือสาวเหล่
แมนครับผม
แต่ว่าวาสนาหลายยังสาวเหล่เนาะ
บัตรบัตรสนาหลายครับผม
อ่ะพี่น้องครับตัวนี้
สถานะทอง สี่ถึงห้าเดือนครับ
หมอเพิ่นบอกว่าสถานะท้องสี่ถึงห้าเดือน
แมนครับผมรับ
ประมาณการเอาไว้เนาะเพราะว่าเพิ่นตรวจท้องเพิ่นบอกเวลาบ่ถือ
ครับผม ครับผม รับประกันท้องแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
ประกันทอง ประกันทองได้ล้านเปอร์เซ็นต์
แมนครับผม
ตัวนี้มันสูงเลยครับ ตัวนี้สาวเลย
สูงหนึ่งร้อยยี่สิบครับผม
สูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ
ครับผมดำเหลี่ยมม่งๆครับ
เอาพี่น้องครับสาวเหล่สูงร้อยยี่สิบเนาะ
ครับผม
ประกันทองสี่ถึงห้าเดือน
ประกันทองแมนครับผม
ราคาครับ
ราคาหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับผม
เอาหนึ่งหมื่นหกพันบาท
แมนครับผมได้งัวทองไปเลี้ยงครับผม
ได้งัวทองไปเลี้ยงเนาะ
ครับ
สาวแหล่พี่น้องครับหนึ่งหมื่นหกพันบาทพี่น้องครับ
สาวเหลี่ยบ้านนาครับผม ครับผมหูหูเชื่องเชื่องครับผม
ราคา หูหูเฉียงเชียงพี่น้องครับ
ครับ
ราคาบ่แพง
ราคาบ่แพงต่อรองไหนส่งฟรีคือเก่าครับผม
ต่อรองไหนส่งฟรีเก่า
แมนครับผม
พี่น้องครับราคาหมื่นหกได้งัวทองพร้อมพี่น้องครับไปกินน้องอูได้ทุนหน่อยอยากจะเอาเงินไปเริ่มต้นนะครับพี่น้องแบบนี้ว่ามีขาดทุนนะครับเลี้ยงไปไม่ได้กำไรไปหนาเพราะว่าแบบนี้มันได้ลูกเร็วนะครับ
แมนครับผมบัดนี้มาแม่ท้องแม่ต่อไปครับ
แม่ทองตัวต่อไป
แม่ขาว
แม่ขาวบ่
ครับผม
เอาพี่น้องครับตัวนี้เป็นงัวใส่ไงขึ้นมาหน่อย
ครับ
บางหันเป็นงัวใส่หน่อยเป็นงัวไทยเนาะ
แมนครับผม
มันนี่จะเป็นงัวไทยไทยกลางขึ้นมา
ครับผม
ตัวนี้เบิ้งก็ยังมันเตี้ยแต่ว่าอ่างใหญ่เนาะ
แมนครับผมสูงหนึ่งร้อยสามสิบบวกลบครับผม
สูงหนึ่งร้อยสามสิบบวกลบ
แมนครับผม
แต่ว่าห่างอ่างไงพี่น้องครับ
ครับผม
ไม่ได้ลูกตัวคำว่าตัวนี้
งัวตัวนี้ได้ลูกสองตัวตัวที่สามในท้องครับ
ลูกสองตัวเนาะตัวที่สามในท้องพี่น้องครับผสมมาได้เดือนครับว่าตัวนี้
ครับผมครับ ผสมได้ห้าถึงหกเดือนครับผม
ห้าถึงหกเดือน
แมนครับผม
ประกันทอง
รับประกันทองล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
ประกันทองล้านเปอร์เซ็นต์
ขันเอาไปแล้วบ่ทองโทรกลับคืนมาครับผมขันอยากได้เงินคืนเฮาก็ให้เงินคืนถ้าอยากให้เอางัวไปเปลี่ยนเฮาก็เอางัวไปเปลี่ยนให้ครับผมถ้าซื้อออกจากนี้รับประกันให้ซื้อย่างครับผม
ครับหาหน้าว่าทองคือทองเนาะ
ครับผม
คือบอกไงว่าอยากได้เงินขึ้นก็เงินขึ้นให้
แมนครับผม
อยากได้ง้อไปเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนให้
ครับผม
แล้วแต่ลูกค้ามักแบบใดเนาะ
แล้วแต่ลูกค้ามักแบบใดครับผม
ราคาครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับผม
โอ้ยราคาเมืองเก่าหนึ่งกับบอกหลายคนเนาะ
แมนอยู่
หันเมืองเก่านี่ประกันปานนี้ก็จะไม่ต้องไปขายอย่างเดียวครับหันปานนี้เนาะเมืองเก่าราคากับกายเนื้อแล้วนะครับ
ครับผม แมน แมนครับผม
แมนบ่
แมนครับ
แต่ว่านี่คือทองแล้วนะครับหา
ท้องแล้วรับประกันท้องครับผม
ประกันทองหาทุกหกเดือน
ครับผม
ปะตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปมาเบิงงัวทองใส่ยักษ์ครับบาทนี่
เอาพี่น้องครับงวดตัวนี้ถือว่าราคาถือดินี่นะครับกินหยาดีดีเพิ่นว่ามันนี่งวดทองใส่ยักษ์
แมนครับผม
ยักษ์อีหลีเตี๋ย
ยักษ์อีหลีครับผม
เอาพี่น้องครับเพิ่นว่าวัวทองใส่ยักษ์ตัวนี้เอายักษ์นี่คือสูงกว่าเลยครับยักษ์ของเขานี่
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบครับผม
เพราะว่าของเขาปกติเอาไปแต่ควายหน่อยงัวหน่อย
แมนครับผม
หลักร้อย
ครับผม
ร้อยร้อยยี่สิบ
แมนครับ
บนนี้ได้ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบครับผมมือนี้
อันนี้เขาเรียกพันอย่างครับงัวตรงสิ
กับงัวบามันเขานี่แหละครับแต่ว่ามันห่างติดหนักครับผมมันเป็นงัวหนักครับ
งัวบามันติดหนักเนาะ
แมนครับผมมันก็เลื่อนเป็นเป็นดังดอนเป็นหางดอนครับผม
ว่าไงเขาอาจจะ เอานะครับเอาอย่างซี่
ครับผม
ผสมไหมครับว่าตัวนี้
ผสมท้อง สี่ถึงห้า เดือนครับผม
อ่าประกันท้องสี่ถึงห้าเดือนเนาะ
ครับผม
ราคาครับ
ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับผม
ฮะ งัวใส่ร้อยสี่สิบประกันท้องสี่ถึงห้าเดือน
แมนครับผม ครับผม
มันมีแต่มีอย่างบ่ครับคือที่ขายราคานี่
บอมีครับผม
ใส่ยางเบิ่งกันดู
เอายางอีหละนางสาวไทยเฮา
เอานางสาวไทยเลยบอกตัวนี้
เออ ยางยางยาง
คือบ่ขายได้สองหมื่นสองสองหมื่นสามกว่าได้ขายได้วะ
บ่เป็นหยังครับผมมือนี้ของถือ เอามากองไว้มือนี้เบิดครับผมตัวติดติดต่อไอ้หมูหันได้เขาต้องค้นหาตะของถือๆมาไว้ครับ
แมนบ่ครับติดต่อหยากกระมูลบ่
แมนครับผมติดต่อยากครับครับ ช่องอื่นเขาสิมาถ่ายให้กระบ่เอาครับผมยืนยันว่าช่องนี้ครับผม
<laughs> เต้นะครับ
แมนครับผม
เอานะครับมันติดต่อหยากก็เอาคือเก่าเต้
ครับผม
ราคาหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
แมนครับผมรับประกันท้องส่งฟรีเหมือนเดิม
ถ้าไอ้บ่เกรงใจเพราะก็ไม่ไอ้ไอ้ซื้อที่เนี่ย <laughs> ตัวนี้มี
จักตัวละครับยุคอก
หก
โอ้
บอนี่ซื้อควายอีกตัวหนึ่งเป็นเจ็ด
โอ้
อันนี้คือซื้อกับเพิ่มนี่นี่
ครับผม
อดใจบ่ไหว ปะตัวต่อไปหันตัวนี้บ่ได้ขายบ่ต้องเอินไอ้มาเด้อ
ครับผม
แล้วก็สาบส่งในตัวนี้ไอ้บ่ได้ขายนะครับบ่ต้องเอินมาอีกแบบหมูหันบ้างสิบ่ได้ขายง่วงสิครับ
บัตตีตานี่แม่ลูกซูเปอร์แบ็คครับบัตนี่
แม่ลูกซุปเปอร์แบ็ค
ดำทั้งแม่ดำทั้งลูกครับ
ดำทั้งแม่ดำทั้งลูกพี่น้องนะครับตายตายตายอันไอ้มารีบตัวง่วงในของไอ้เถอะ อันตัวนี้วองสี่เพราะยังเสียงบอกวางสี่หมูหันซื้อมาจากบาทครับประมาณแสนกว่าบาทแล้วพ่อให้ขาดทุนไปแสนอันหมื่นหนึ่งเอาบ่
<laughs>
ให้ว่าขอขึ้นเบิ่งก่อนเด้อ <laughs> อ่าเอาวันที่นี่แม่ลูกลูกตัวผู้
ครับผม
แม่สูงแทงว่าตัวนี้
แม่สูงหนึ่งร้อย สามสิบบวกลบครับผม
แม่สูงกว่าสามสิบบวกลบเนาะแต่ว่าลูกก็โตเงี้ยเนาะ
ครับผม ครับผม
ลูกก็โตเงี้ยเลยพี่น้องครับตัวนี้แม่ผสมไปครับว่าตัวนี้
แม่รุ่นท้องครับผมเพราะว่าเขาเขากับบอกหัวกับบอกว่าเป็นท้องว่างก็ได้ครับผม
เอาทองบางเนาะ
ครับผมท้องว่างครับผม
บ่ต้องไปให้ชวนเชื่อหลายเอาแค่ว่า
แมนครับผม ขาย
เอามันคุ้มค่า
ครับผมขายตามเห็นเลยครับ
เอาตามเห็น
ครับผม
พี่น้องครับอันนี้ลูกเขาลูกตัวผู้เนาะแม่ลูกลูกตัวผู้ครับแม่เขานี่ตีเป็นทองว่างซะนะครับ
ลูกตัวผู้ครับผม ครับผม
เอาสิครับแม่ลูกตัวผู้ราคาเลยครับ
สองหมื่นแปดพันบาทครับผม
ฮะ
สองหมื่นแปดพันบาทครับ
หน่วยสิบร้อยพันสองหมื่นแปดพันบาท
แมนครับผมแม่กับลูกลูกตัวผู้ครับผมลูกมันลูกมันก็เป็นตัวมื่นแหละครับ
ตาย สมัยเมื่อกี้อาเฮดคลิปสอนเขาเจ้าว่าอ่าแนวทางการเลี้ยงวัวสำหรับมือใหม่ซื้อแม่ลูกลูกตัวผู้สามหมื่นเจ็ดพันบาทเลี้ยงลูกหนึ่งปีได้ขายสองหมื่นเหลือแม่หนึ่งหมื่นห้านี่แม่ลูกลูกตัวผู้ราคาเท่าไหร่ก่อน
ครับผม ครับผม สองหมื่นแปดพันบาทครับผม
ไป เก็บเก็บเก็บ ทฤษฎีนั้นลงใส่ไปได้แล้วเมื่อหกปีที่แล้ว
<laughs>
แพงดีดิแพงไปนะ
แมนครับผม
อันนี้ถือไปนะ
ถือไปนาครับผม
เอาพี่น้องอาณาบซื้อตัวนี้ซื้อตอนไหนครับ ราคาสองหมื่นแปดพันบาทตายตัวบวกง่ายหนึ่งถึงตัวละหมื่นสี่พันบาท
ครับผมวันนี้
งวดตัวละหมื่นสี่พี่น้องเบิ่งตัวงวดตัวละหมื่นสี่ อันนี้งวดตัวละหมื่นเก้าทองพร้อมนี่พี่น้องตาย นะครับ จักสิวางไหน ลิตนงัวอยู่คอกลิตนคนหาหญ้าเกี่ยวเมื่อวานอะไรไปเหตุจังก็จะเกี่ยวหญ้าให้ไอ้ ห้าร้อยคนนี้
โอ้ ผมสร้าง
ตัดหญ้า
ผมสร้างบ่อยู่ไกลๆแต่สิได้รับจ้างไอ้หมูหัน
ง่ายบ้านเลย เอามานี่ตัวต่อไป
ตัวต่อไปครับผม แม่ลูกลูกตัวเมียครับ
เมื่อยหลายพี่น้องครับได้ยินราคางัวขาอ่อนพร้อมนี่บอนว่าเศร้าว่าจะของอ้วนนี่ครับพี่น้องครับเห็นราคาเราก็ท้อใจ
โอ้
เอา มัน ธรรมดาเวลาถ่ายคลิปครับเมืองมือไอแลนด์เทค
ครับผมเสียกมันเสียกมันเข่าตีนครับ
เอานะครับตัวนี้เป็นแม่ทองขึ้นแม่ลูกครับตัวนี้
แม่ลูกครับผม
อ่าใส่เล็กขาใส่
ได้ละผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เอาผู้ช่วยไล่งัวมานะครับ แม่ลูกลูกตัวแม่
แมนครับผมแม่ลูกลูกตัวแม่โบดครบเคียงครับผม
เอาพี่น้องครับวันนี้เซอร์ไพรส์นักเซอร์ไพรส์สุดเซอร์ไพรส์
ครับผม
ซุปเปอร์เซอร์ไพรส์
ครับผม
แม่ลูกลูกตัวแม่
แม่ลูกลูกตัวแม่ครับผม
ลูกโบดเข้มนะครับเนื้อหนังดีๆสินะครับแม่เขานี่ผสมไหมครับ
ลูกโบดเข้มเนื้อหนังดีๆครับผม แม่กับ ตีเป็นท้องว่างคือเก่าครับผม
เอาสิตีทองบางเนาะเพราะว่า
แมนครับผม
ราคานี่บ่แห้งเลย
แมนครับผม
หาหน้าพี่น้องผมบอกเลยว่าหายงวดตัวนี้พี่น้องซื้อไปเลี้ยงเราขาดทุนเด้อ โทรมาด่าผมก่อน
ครับผม
ผมไม่ได้ยินราคาแต่หูว่างวดโคมนี่บ่เกินสามหมื่น
<laughs>
เอาจังสิพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่
ครับผม
แม่ตีทองว่าง
แม่ตีทองว่างครับผม
ลูกงามๆสิเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องครับลูกงามอีหลีนี่ผมไปเชียร์ผมก็ได้ค่าจ้างทุกคนแต่ว่าวันนี้วอกาวอได้เต็มปากเขาว่ายังตี มันสมราคาคักราคาครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับผม
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
แมนครับผม
ส่งฟรีพร้อม
ส่งฟรีพร้อมคุยถือกันไปส่งไรเบิดครับผม
ตาย สองหมื่นเก้าวันนี้ไหม
แมนครับผม
ตาย
แม่กินหญ้าดีๆซ้ำครับกินหญ้างมๆอยู่ครับ
เอา แม่กินอย่างดีพร้อมแมันบ่แม่กับบ่ส้มนี่พี่น้องครับพอลูกมัน
แมนครับ
น้ำนมแม่มันต้องดีพออุ้มก็อ้วนดีครับแล้วก็ลูกมันบดพร้อมซีมนี่คนหมักทำไมได้กินนะครับ
ครับผม งัวลูกแรกครับผมงัวแม่นี่
งัวลูกแรกพร้อม
แมนครับผม ถือว่าเจ้าของเก่าเขาเลี้ยงดีครับงัวบ่จอยบ่โซ่ครับผม
อัน ป้าดพี่น้องสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทอันนี้คือราคาของก็ซื้อ
ราคาห้องซื้อครับผมส่ง
ส่งฟรีพร้อมต่อได้อีก
ส่งฟรีพร้อมต่อได้อีกครับผม
อายเหมือนแห้งถือใหม่กันสั้นเลยไหม
มันเป็นจังไดครับมันแพงโพดบ่ครับ
ฮะ
มันแพงโพดบ่ครับ
อายเหลือใจ
โอ้
อายเหลือใจราคางัว
ครับผม
ไปตัวต่อไป
ขันเหลียใจตัวนั้นมันเหลียใจตัวนี้อีกนะครับ
ฮะ
มันเหลียใจตัวนี้อีกนะครับบัด
เหลือใจตัวนี้อีกเนี่ย โปรลีไอ้ผมมีแห้งถือใหม่กันสั้นที่เดียวนี้
ใส่ละใส่ละ
ป้าที่น้องราคามันเป็นสี่นะครับ หาหน้าซื้อหนีบ่ได้ก็ได้ซื้อมันได้อีกเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องครับวันนี้ตัวต่อไปเห็นเหลือใจอีกมั้ยบ่ งัวตัวนี้ทองว่างนี่ไหนครับงัวตัวนี้
ท้องว่างครับผมแม่กับลูกครับผม
โอ้แม่กับลูก
แม่ลูกครับผม
ตัวนี้เป็นงัวใส่ไงได้ป่ะนี่
งัวใส่ใหญ่ครับผม
มันสูงแพงงัวตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับผม
พี่น้องครับงัวแม่นี่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบลูกตัวไหน
ลูกตัวผู้ครับผมลูกสีแดงครับ
ลูกตัวผู้สีแดง
แมนครับผม
พี่น้องครับวันนี้มันงัวใส่ยักษ์ ไอ้ถามอีหลีมีตำหนิบ่งัวตัวนี้
บอครับผม รับประกันตำหนิยี่สิบวัน
ขา ขาทกขาถอน
บอมีครับผม
เอาพี่น้องครับเอาสิ อยากหูจักราคาเลยไอ้บ่อยากถ่า
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับผม
ฮะ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
แม่นครับผม
ตาย
นี่แม่ลูกลูกเพิ่นลูกเพิ่นตัวผู้อ้วนๆนี่ครับ
นี่นะแม่โบยังไงสินะ
แม่นครับผม
ตาย โอ้ยตาย ไปเอาไปเก็บ หันว่าบ่ได้ขายที่วางในบุไอเมย
ครับผม
นะครับ หันใจบ่หอท้อง
นี่ครับผม แม่ลูกลูกตัวผู้
พี่น้องครับแม่บอกง่ายดิเนี่ยร้อยสี่สิบอยู่หรอกผมเบิ่งแล้ว
แม่แม่บักใหญ่ครับผมกินหญ้าเก่งๆ
คลิปหูดำแข้งขากระใหญ่เครื่องเพชรกระดำลูกกระโตผู้สีแดงนะครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
แม่นครับผม
ตาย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  พี่น้องเคยเห็นหัวในคลิปหรอ
บาด บาดนี้
ห้องตายจักเทือนับไปว่า
ท้ายสุดสุดท้ายครับบาดนี้งัวไถ่ชีวิตครับ
งัวไทยชีวิตมา
ครับผม
เอาคือว่าไทยชีวิตมาสั้น
มันเป็นโรคกะหล่ำปีครับ
มันเป็นโรคกะหล่ำปี
แม่นครับผม
เป็นแต่ว่าหายดีแล้ว
เป็นหายดีแล้ว
บัดนี้เขาเจ้าเสียเอาไปอั่น
ถ้าเจ้าสิเอาไปปง คอมันครับ
เอาว่าไงเขาเจ้าเสียเอาไปจัดงานเนาะ
แม่นครับผมเขาจะเอาไปขาครับผม
บัดที่นี่เขาก็เลยไปเห็น อันนี้คือเป็นโรคกะหล่ำปีอายุเท่าไหร่ครับงวดตัวนี้
อายุกะสิปีนึงนี่แหละครับงัว
อายุประมาณปีหนึ่งเนาะ
ครับผม
เป็นโรคกะหล่ำปีมานะครับ
ครับผม
เอาอย่างสี่
ครับผม
ตัวนี้บอกที่ว่าให้เอาเงินไปจ่ายเขาเจ้า
แม่นครับตัวนี้แหละครับอัน ว่าสิทอยมันก็เลยว่า ขอยืมเพิ่นมาขายก่อนครับผมจะเสียเงินไปส่งเขียงเพิ่นครับผม
ยืม ยืมเงินมาขายยืมงัวมาขายก่อน
ยืมแม่นครับผมยืมงัวมาขายก่อน
เอาสิครับอันนี้ราคางัวกะหล่ำปีตัวนี้จะเอาจะบาทครับ
ห้องไว้หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับผม
เอาคือว่าจะเอาหมื่นหกบนที่เอาหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
ลดไปหนาครับผมย่านผมมีเงินไปจ่ายเพิ่นครับผม
คือบอกไงว่าคือเฮาต้นทุนมาหมื่นห้า
แม่นครับผม
ขอกำไรห้าร้อย
ครับผม
เพราะว่าสิเอาเงินไปขึ้นเพิ่นอีกหมื่นห้า
ครับผม ราคาหนาคอกครับผมถ้าเสียส่งก็คือเขาสามารถพูดคุยเรื่องค่ารถกันได้ครับผมเพราะว่าตัวนี้ผมบ่ได้หยังหรอกครับผม
ครับ
ครับผม
คืออันนี้คือราคาซอยกันสุดๆแล้วเนาะ
แมนครับผม
มันเป็นกะหล่ำปีจะเป็นงัวแม่สาวยังไม่ผลต่อการมีลูกเนาะ
เป็นเป็นงัวแม่สาวครับผมหายดีหายดีร้อยเปอร์เซ็นต์บ่มีทางกลับมาเป็นอีกครับผม
อ่าเป็น ครับ
ลูกค้าผู้ลางคนเพิ่นว่าย่านมันกลับมาเป็นอีกมันบ่มาเป็นอีกนะครับมันมีภูมิต้านทานนะครับผม
มันมีภูมิคักแล้ว ภูมิมันหลายแล้วนะครับ
ครับผม
เอาโอเคหมดแล้วเนาะ
ครับผมเบิดแล้วครับผม
เอาจังสี่ไปที่นี่ถ้าผู้ใด นะครับเดี๋ยวให้น้องลำเพิ่นผูกว่าก่อนเดี๋ยวนี้ผมโมไงว่ามือข้างขวาผมมีแห้งเลยเด้
ครับผม
สั้นพร้อม
ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้ง้อมือนี่ฟาร์มเขาอยู่ไสครับ
อยู่ อำเภอบ้านด่านครับผมอันตำบลวังเหนือครับผม
ครับ
อันเบอร์โทรศัพท์ติดต่อศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า สี่ สอง เจ็ด สอง แปดครับผมหรือว่า เฟซบุ๊ก ปีชาเอื้อไทยสงฆ์ครับผม
เขารับกันยังเนี่ยครับ
รับประกันขาโทกขาถอนหนาด่างหางดอกลูกคางสุดหมดลูกออกรับประกันตามนี้สากลครับผมยี่สิบวันหลังการขายครับผม
เอานะครับอันนี้คือมาตรฐานของเขาเนาะ
ครับผม แมนครับผม
เอามีอีกฝ่ายบ่ครับ
มีหยังสิฝากก็คือพี่น้องที่ซื้องัวจอยไป บ่ต้องยันบ่ต้องอยากอายคนดอกครับเขาซื้อจอยไปเลี้ยงเอาอ้วนดีกว่าไปซื้ออ้วนๆมาเลี้ยงให้มันจอยครับผมซื้อจอยเลี้ยงอ้วนไทยบ้านเพิ่นย่องเลยครับ
ครับ
ซื้ออ้วนมาเป็นจอยไทยบ้านเพิ่นซาเลยครับผม
ครับ
ครับผม
เอาโอเคสวัสดีครับกวนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ